ช่วง Yamaha R-Series Race to Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha
สำหรับวรพรตเองปีนี้เราส่งร่วมในรายการ R3 Yamaha bLU cRU FIM World Cup นะครับ เป็นปีแรกที่รายการยกระดับเป็น World Cup แต่เป็นปีที่ 3 ที่ไทยยามาฮ่ามอเตอร์เราส่งนักแข่งดาวรุ่งเข้าไปร่วมนะครับ เราก็มีการพัฒนาแก้จุดบกพร่อง หรือเติมจุดแข็งให้กับนักแข่งไทยมา แล้วก็จะเห็นว่าดีขึ้นเป็นลำดับลำดับตัววรพรตเองที่เราได้ส่งปีนี้เอง ถือว่าทำผลงานในระหว่างการเตรียมตัวฝึกซ้อมเนี่ยดีดีเหมือนที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็เป้าหมายเรามองไว้ถึงประมาณ top 5 นะครับ อยากให้ติด top 5 หรือมีโพเดียมกลับมาให้เป็นที่ชื่นชมของคนไทย แล้วก็รวมถึงเป็นการต่อยอดที่ตัวเด็กจะได้พัฒนาไต่เต้าไปในอนาคตด้วยครับ
อีกหนึ่งเป้าหมายของ Yamaha Thailand Racing Team ในการผลักดันนักบิดดาวรุ่ง สู่การแข่งขันระดับนานาชาติ นอกจากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อต่อยอดสู่ระดับ World Class แล้ว ผลงานในสนามก็จำเป็นต้องยกระดับขึ้นสู่กลุ่มหัวแถวด้วยเช่นกัน ย้อนกลับไปในศึก Yamaha R3 bLUcRU FIM World Cup 2024 ที่สนามแอสเซนประเทศเนเธอร์แลนด์ เติ้ลวรพรต ทองดอนเหมือน ยอดนักบิดดาวรุ่งไทย สามารถเค้นฟอร์มเก่งท่ามกลางสภาพแทร็กกึ่งเปียกกึ่งแห้ง ไล่แซงจากกริดที่ 10 ทะยานจบอันดับที่ 5 ได้อย่างยอดเยี่ยม กับการแข่งขันที่แอสเซนครั้งแรกในชีวิต
สำหรับ race แรกที่ผ่านมาครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้P5 มาครับ เป็นสนาม2ที่ได้ลงทำการแข่งขันครับ ก็รู้สึกพึงพอใจครับสำหรับ2วันก็รู้สึก happy ครับที่ได้ทำเต็มที่ ในการลงการแข่งขันครับ ก็ฝาก แฟนๆชาวไทยเชียร์เติ้ลวรพรตทองดอนเหมือนนะครับ นักแข่งใช้รถแข่งหมายเลข 54 สังกัดทีม Yamaha Thailand Racing Team ในรุ่น R3 bLucRU FIM World Cup ครับ ขอบคุณครับ